โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนชาว Free Fire เลยนะครับ อยู่กับผม TAMMER แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับชุดใหม่นะครับ ซึ่งเป็นชุดใน Free Fire ชุดนี้เลย ซึ่งชุดนี้มันสามารถได้ฟรีแล้วก็สามารถปลดล็อกได้นะครับ ซึ่งแน่นอนผมขี้เกียจทำภารกิจนะครับ เลยปลดล็อกจิ๊กซอว์มานะครับ นี่เลยปลดล็อกจิ๊กซอว์มาเลยได้ชุดนี้มานะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้ฟรีก็ทำภารกิจได้นะครับ ไปทำภารกิจเอาแต่แบบผมอยากทำคลิปให้ทุกคนดูไงผมเลยต้องรีบปลดล็อกจิ๊กซอว์มานะครับ เพราะว่าพอดีมีเพชรเยอะเกิน <laughs> ใช่ทุกคนพูดถึงเรื่องเพชรนะครับ มีหลายคนทักมาถามผมเยอะมากบอกพี่แตมเติม Free Fire ยังไงอะพี่แตมสอนวิธีเติม Free Fire แบบคุ้มๆหน่อยพี่แตมครับพี่แตมเติม Free Fire เว็บไหนแอปไหนพี่แตมเติม Free Fire ยังไงให้มันคุ้มที่สุดโอ้โหแบบมีคนถามมาเยอะมากนะครับ พอดีเลยไหนๆก็พูดถึงเรื่องเพชรและวันนี้ก็จะมาตอบในคลิปนี้เลยนะครับว่าที่ผมเติม Free Fire เนี่ยผมเติมทั้งไหนนะครับเพราะว่ามีทุกคนถามกันมาเยอะมากแต่ก่อนที่จะบอกทุกคนกดไลค์ก่อนนะครับเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยบอกใครเลยนะครับเพราะว่ามันคุ้มมากๆเลยที่ผมเติมเนี่ยโอเคกดไลค์แล้วใช่ปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโทรศัพท์กันเลยเพราะว่าผมเติมแบบเติมผ่านที่เนี่ยบ่อยมากนะครับแล้วมันได้แบบโคตรคุ้มอ่ะมีกิจกรรมโคตรคุ้มนะครับแล้วได้เพชรได้อะไรเงินคืนโคตรคุ้มนะครับโอเคเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนก็อย่างที่ทุกคนขอกันมาเยอะมากนะครับว่าพี่แตมเติมเงินตรงไหนคุ้มเติมเงินยังไงให้คุ้มนะครับคือผมบอกเลยว่าอย่างแรกทุกคนเนี่ยต้องใช้โทรศัพท์ Android ที่มี Google Play Store นะครับแล้วก็มีแอป AirPay นะครับคือแอป AirPay เนี่ยเป็นแอปที่แบบว่าใช้จ่ายเงินนู่นนี่ซื้อของในเกมนะครับซึ่งเขาร่วมกับ Free Fire นะครับมันเลยแบบว่าเติม Free Fire แล้วคุ้มมากๆนะครับแต่ว่าปกติผมเติมผ่านโทรศัพท์ Android อีกเครื่องนะแต่เครื่องนั้นมันอัดคลิปไม่ได้นะครับผมเลยต้องมาอัดในนี้โอเคอย่างแรกเลยก็ต้องเข้าหน้ากิจกรรมนะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน นี่เลยที่ผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ทางใต้ล่างคลิปนะครับแต่ต้องมีทุกคนต้องมีนี่ต้องมี AirPay ก่อนนะครับสมัคร AirPay ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนี่ยมันจะเด้งเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับคือกิจกรรมเนี้ย AirPay เขาร่วมกับ Free Fire นะครับมีโปรโมชั่นคืนเงินเยอะมากเลยครับมันทำให้ผมแบบเติมแล้วก็ได้เงินคืนเติมแล้วก็ได้เงินคืนนะครับมาดูกันว่ามันคุ้มยังไงนะทุกคนนี่เลยเป็นที่ที่ผมเติมเยอะมากนะครับทุกคนแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเติมไม่เป็นนะครับเขาสอนวิธีเติมนะเนี่ยเข้ามาหน้ากิจกรรมวิธีเริ่มใช้ AirPay แล้วก็มีวิธีเชื่อมกับ Google Play นะครับแล้วก็ซื้อไอเทมผ่าน Google Play Store นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูวิธีได้ตรงนี้นะครับถ้าใครงงนะก็ย้ำเลยนะครับว่าต้องเติมผ่าน Google Play ด้วย AirPay นะครับ นี่เลยมาดูกิจกรรมแรกนะครับว่ามันคุ้มยังไงเพราะว่าถ้าเราเติมอะสมมุติผมเติมไป300นะครับผมจะได้300แต้มนะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เติม500ก็ได้500แต้มนะครับคือทุกการเติม1บาทจะได้รับ1แต้มแบบที่เขาบอกไว้เลยนะแล้วแต้มทำอะไรได้เหรอแต้มแลกของในนี้ได้หมดเลยครับดูดิคือถ้าผมสมมุติผมเติม350บาทผมได้350แต้มเนี่ยผมสามารถเอามาแลกเสื้อได้เลยนะครับเสื้อแบบเสื้อจริงๆเลยอะหรือถ้าผมเติม 2,500 เนี่ยผมได้ 2,500 แต้มผมก็มาแลกปืน XM8 ได้นะครับก็คือแบบโคตรโกงอะเป็นปืนที่โคตรโกงนะครับเนี่ยมีเสื้อแจ็คเก็ตมีหมวกกันน็อกมีอะไรนะครับคือมันจะมีที่ไหนว่าเติมได้เพชรแล้วก็ได้แต้มแล้วก็เอาแต้มมาแลกของอีกก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับผมที่ AirPay นะครับโอ้โคตรคุ้มเลยอะ ก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม Google Play X Free Fire นะครับ ก็คือคุ้มมากมีของให้แบบเยอะมากๆเลยนะครับก็สามารถเข้าลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเข้ามาเลยนะแล้วก็เติมในนี้คุ้มยังไงครับเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าถ้าเติม Free Fire ผ่านไอเนี้ย1วันต่อครั้งเนี่ยจะได้รับเงินคืนนะครับครั้งแรก5บาทแล้วถ้าวันภายในวันเดียวกันนะเติมครั้งที่2นะครับจะได้รับเงินคืน30บาทนะครับเนี่ยเฮ้ยคือสรุปเลยวันหนึ่งอะผมเติม2ครั้งใช่ไหมคือวันหนึ่งผมได้เงิน35บาทถ้าผมเติมทั้งเดือนแล้วก็มารับเงินคืนทั้งเดือนนะครับจะได้เงินคืน 1,050 บาทเลยเว้ยเนี่ยตรงนี้ที่ผมบอกคุณผู้ชมว่ามันคุ้มนะครับแล้วที่ผมชอบเติมก็เพราะว่ามันคุ้มอย่างเงี้ยก็กิจกรรมถึงวันที่30เมษายนเท่านั้นนะครับต้องเติมแบบวันเดียวรับ2ครั้งอะถึงจะได้รับเงิน35อันนี้ก็ถือว่าโคตรคุ้มนะครับมากดรับเงินคืนและถามว่ามันคุ้มยังไงอีกนะครับถ้าเติมเงินครั้งแรกผ่าน AirPay เนี่ยผ่าน Google Pay เนี่ยจะได้รับเงินคืนนะครับ59บาทคือแบบ 100% เลยอะคือได้รับเงินคืน59บาทคือมีที่ไหนวะครับทุกคนเติมเงินแล้วก็ได้เงินคืนนะครับก็ตรงนี้แหละที่มันโคตรคุ้มเลยนะครับสายฟรีเนี่ยถ้าไม่อยากเสียเงินเยอะนะครับลองมาเติมในนี้นะเพราะว่ามันได้รับเงินคืน 100% เลยนะครับผมสายเติมก็มาเติมได้นะครับผมเป็นสายเติมผมก็เติมเพราะว่ามันโคตรคุ้มนะครับนี่ลิงก์กิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะครับอย่าลืมนะมีของให้ลงให้แลกกันด้วยนะครับคือปกติผมเติมผ่านโทรศัพท์อีกเครื่องไงแต่มันอัดคลิปไม่ได้ไม่งั้นผมเข้าไปให้ดูแลก็ผมเติมผ่านนี่ประจำเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมมาเติมในนี้นะผมก็มาบอกให้แล้วนะครับว่าผมเติมตรงไหนที่มันคุ้มนะครับเพราะว่ามีคนขอผมมาเยอะมากๆเลยโอเคก็วันนี้ก็มาบอกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่น Free Fire กันต่อเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็คงจะเห็นวิธีการเติม Free Fire ที่แบบคุ้มที่สุดในประเทศโลกกันไปแล้วนะครับว่ามันคุ้มยังไงนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ถึง100ไลค์300ไลค์200ไลค์ก็ได้นะครับ ผมมีอะไรผมก็เอามาบอกทุกคนหมดเลยอะครับเพราะว่าผมไม่เคยห่วงคนดูเลยนะครับฉะนั้นแล้วทุกคนกดไลค์ให้ผมด้วย รู้สึกว่าจะมีคนข้างล่างนะครับแต่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ก็ติดตามด้วยนะครับเอามาสิ มาสิครับเก็บของอยู่อย่างนี้ ซ้ำตูดไปดิซ้ำตูดไปดิซ้ำตูดไปดิโอ้เก็บเสียงโอ้ยสกาสวยครับผมอ๋อเดี๋ยว สกามานี่เอามานี่โอ้ยจะเล่น P90 อะไรของผมวะเนี่ยเก็บปืนมั่วไปหมดมีคนรอบทิศเลยฮะเอาทางไหนก่อนดีทางนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอ้โหหนัวลูกซองกันขนาดนี้ มาดิครับเอ้ยทำไมปืนมันยาวจังวะ <laughs> นี่วิ่งหรอวิ่งหรอชุดมันเล็กหรือปืนมันยาววะครับโอ้ปืนห้อยเต็มตูด ปืนห้อยเต็มตูดเดียวปืนกับชุดยังใหญ่ <laughs> ปืนใหญ่เท่าตัวเลยงัดหัวไม่ขึ้นนะครับโอ้ยมีคนข้างล่างอีกมีคนข้างล่างอีกเฮ้ยคนมันจะเยอะแปลกๆว่ะคนเฮ้ยทำไมคนมันเยอะแปลกๆขอรัด สวย2 คิวแล้วครับแล้วมีคนมาอีกมีคนมาอีกมีคนมาอีกกระทะเน้นๆเลยดูจากทรงพระรัตนไตรล่วงไปอีกตัวหนึ่งนะครับ มาเซ สามศพก่อนเลยสามศพก่อนเลยเฮ้ยยิงฟรีอีสปอร์ต แล้วก็จะมีคนข้างล่างอยู่ข้างล่างหรืออยู่ในบ้านอีกนะครับ เฮ้ยทำไมผมยิงฟรีอีสปอร์ตขนาดนี้เป็นเพราะชุดใหม่แท้ๆเอ้ยมีคน เอ้ยมีข้างๆอีกเอามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยวันนี้ผมกด4กด4 1มากด4 1มาแล้วยังมาไม่หยุดอีกไอวอช่วยอะไรได้แล้วตั้งอย่างนั้นอ่ะโอ้ลูกกระสุนหมดนะครับ สกาลูกกระสุนหมดมีคนดาวไปโอ้ยจะไปยิงฟรีจังวะผมยังไม่โดนยิงสักนัดเลยครับโอ้ เกินไปป่ะนี่เลือดยังไม่ยุบเลยอ่ะ โอเคไอ้นี่ ความมีลูกกระสุน AR ไอวอได้อยู่เฮ้ยมีซองควงอย่างนี้ก็ต้องเล่นสิครับไม่เล่นได้ไงอะปืนโกงแห่งปีไปข้างล่างมันยิงกันไปก่อน มาแล้วค่ะมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับพี่มาแล้วยิงฟรีอีสปอร์ตพี่มาแล้วสายยิงฟรีอีสปอร์ต6 kill เฉย <laughs> เกรียนจัดเอ้ยยังมีอีกดาวเอ้ยไม่ดาวเว้ยแตกเลยเด็กดอยนึกว่าดาวนะครับโอ้โห7 kill แบบนอนเนาะเลือดไม่เสียสักหยด เกินไปหรือเปล่า โอเคโอ้โหทำไมคลิปนี้แม่งโคตรนวลเนียนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าโปรแกรมช่วงนี้เนี่ยของผมไม่ค้างแล้วนะครับเพราะว่าผมไปโหลดแล้วก็ตั้งค่าใหม่นะครับโอ้ต้องบอกเลยต่อไปนี้โปรแกรมผมจะไม่มีแบบค้างๆเอ้ยมีคนมาได้ยินเสียงได้เอ้ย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 มาดิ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 ครับก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับอ๋อมีคนอีก ไอ้หมอนี่ เหลี่ยมเหลี่ยม มีลองมีเหลี่ยมโคตรชุดนี้สวยจริงขาโบ๊ทเลยอะ ขาโบ๊ะเลยครับทุกคนมาอย่างนี้เอ้ยว้าวว้าวว้าว งัดหัวไปดิงัดหัวไปดิโอ้หัวแตกไปดิครับนัดสุดท้ายหัวทุกเม็ดบอกเลย สวยฮะ ไม่เล่นฟาร์มาร์ทโอ้โหทำไมกดผิดจังผมจะบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยผมจะหมดปัญหาโปรแกรมค้างแล้วนะครับหลายคนที่ดูผมบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้ว่าเวลาผมเล่นเนี่ยโปรแกรมแม่งค้างบ่อยชิบหายโดยเฉพาะเมาส์นะครับ ก็ตอนนี้มันก็ไม่เป็นแล้วนะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เยี่ยมเลยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องคอยกดให้เมาส์ขึ้นบ่อยๆเนาะแต่ก็เริ่มชินแล้วล่ะเริ่มชินแล้วล่ะ ตอนนี้ได้9 kill แล้วนะครับโคตรโหด9 kill ผมบอกเลย <laughs> ได้อยู่ ไอวอสวยไอวอ เดี๋ยวไปดูอีกศพฮะ ตอนนี้ต้องการอ้าวไอวออีกแล้วไอวออีกแล้ว ไม่มีไอวอแล้วสินะโอ้ยมีอีกโอ้ยก็เมื่อต้นคลิปผมได้สอนวิธีเติม Free Fire แบบคุ้มๆนะครับก็ถ้าใครอยากที่จะแบบว่าเติมแล้วคุ้มแบบผมก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับเติมแล้วได้เงินคืนมีที่ไหนอะครับคุ้มเกิน คุ้มจริงๆเติมผ่านแอปเพลย์นะครับก็ผมเอามาบอกแล้ว โอ้โห โอ้โห วิ่งหาโดนก็เจอคน โอ้ยสองคนเลยสองคนเลย สอง วันนี้ผมกด2หรือกด4มาวะ ทำไมเจอมันอยู่ด้วยกัน2คนไม่รู้ดิเฮ้ยผมกด2หรือกด4มาวะ น่าจะกด4ดิเพราะว่าคนมันแบบว่าไม่ค่อยยิงกันอะ หรือเปล่าวะถ้ากด2คนมันจะตายเร็วกว่านี้นะครับเพราะว่ามันมีทีมมา2คนไง ไม่รู้สิ นี่ไงวิ่งมานี่ไงเอ้าเฮ้ยคนเยอะเยอะเยอะโอ้เพิ่งเห็นไอ้ฮาคนเยอะเยอะ ยืนอยู่กลางโอ้โหกลางอย่างนี้ก็หัวแตกนะครับผมบอกเลยไม่เข้าหัวหัวแตกไปดิซ้ำนะครับซ้ำนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยหัวแตกกันเลยทีเดียวยังมีอีก เยอะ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  เยอะไอ้นี่ก็ยิงเพลินเลยยิงไอวอไอวอมีข้างล่างอีกนะครับตรงเนิน เอาไงล่ะมาดิ ผมรู้สึกว่าชุดนี้นี่มันช่างผอมบางเหลือเกินนะครับ เพราะว่าปืนมันใหญ่เท่าตัวเลยดูดิ <laughs> เดี๋ยวก่อนไอวอนี่ก่อนมาดิมาดิไอวอเยอะเกินโอ้โห ทำไมนายต้องพกไอวอกันเยอะอย่างนี้ ไม่กล้ายิงไม่ใช่เพราะอะไรครับลูกกระสุนจะหมดโอ้โหปืนลั่นรัวจัดโอ้ยมีคนอีก โอ้โหเฮ้ยยืนกลางถนนอย่างนี้หัว หัวโอ้ยขยับอีกอุ้ย3คน เฮ้ยเยอะเกิน ไอ้นี่เอาไอ้นี่ก่อนก็ได้เอาไอ้นี่ก่อน ไอวอลเหรอไอวอลเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่าโดนลัดไอ้นี่หัวแตกมาดิขอซ้ำเฮ้ยลูกกระสุนหมดเอ้า2ตัวเลยนะเฮ้ย เฮ้ย อย่าลัดโอ้โหลูกกระสุนหมดผมโดนลัดปะนี่ โอ้สองตัวเลยอะโอ้โดนลัดโอ้โหเกินผมโดนลัดครับทุกคน โอ้โห ทำไมทำอย่างนี้อ่ะคุณผู้ชมจำไว้นะครับว่าผมโดนลัดไปสองตัวโอ้20 นัดก็ยังดีวะ ทุกคนจำไว้นะครับว่าผมโดนลัดไปสองตัว ไม่ตายลูกกระสุนหมดอีกแล้วไอ้นี่มันลัดเก่งจริงมาดิใช่ตัวนี้ปะวะไม่รู้ แต่มันลัดผมมันเกินไปหรือเปล่า บังอาจลัดเราไปสองตัวไอ้นี่ตัวใหม่นะครับคนละตัวกับเมื่อกี้นี้แต่ก็ตายอยู่ดีตายอยู่ดีตายอยู่ดี ตายอยู่ดีรู้สึกว่าจะมีคนอีกนะครับโอ้ผมโดนลัดไปสองตัวไม่งั้นตอนนี้ผม13 kill ไปแล้วเอ้ยมีคน ฮะ ได้ยินเสียงเอ้ยลากขึ้นหัวไปดีลากขึ้นหัวไปดี นี่อีกนี่อีกยังวิ่ง ยังมัวที่จะวิ่งยังมัวที่จะวิ่ง เมื่อกี้ไอ้นี่หมาแบบตกใจเลย ผมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะครับโอ้โห ดีนะมันไม่งัดหัวผมโดนผมงัดหัวขึ้นเลยครับ <laughs> ทำไมคลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมจะยิงฟรีอีสปอร์ตจังวะยังไม่โดนยิงสักเม็ดเลยนะเนี่ยทุกคน ไอตัวเมื่อกี้ก็ยิงมันทั้งสองตัวสามตัวผมยังไม่โดนมันยิงกันเลย ยิงฟรีอีสปอร์ตที่แท้ true บะนี่ อ๋อใส่ชุดนี้แล้วมันแบบว่าโหดนะครับคือแบบได้ยิงฟรีไม่มีใครกล้ายิงไงเพราะชุดมันสวยเกินนะครับแบบขาวโบ๊ะไง <laughs> เกี่ยวเหรอ โอเค13 kill เหลือคนอีก12คนนะครับ แหมคลิปนี้นี่มันจริงๆนานๆที่แบบว่าจะเล่นแบบว่าโปรแกรมไม่ค้างนะครับต่อไปนี้ก็น่าจะแบบเล่นได้แบบชิวๆแล้วนะครับไอวอ สวย สวยครับสวยสวยสวยครับสวย เต้นโชว์ไปหนึ่ง step โอ้โหไม่เหมาะเลย อ้อไม่เหมาะเลยทางแข้งทางขาเอาใหม่เอาใหม่กระโดดไปดิ ไปครับไปครับ airdrop มีคนไหมไม่มี คนหายไปไหนกันอะ คนจ้าคนจ้าพวกนายหายไปไหนกันหมดช่วงนี้ก็บ้านเมืองยังไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะครับสถานการณ์อย่างแย่เอ้ยมีคน กำลังจะพูดถึงไอ้เรื่องนี้อยู่เลยไอวอวาง ice wall ไม่ได้เป็นห่าเลยวะนี่ ผมเป็นห่าเลยวะวาง ice wall ไม่ได้เดี๋ยวเจาะ ice wall ไปดิครับ เจาะ ice wall ไปดิครับ เจาะ ice wall ไปดิครับ เจาะไปดิเจาะงัดขึ้นหัวไม่ขึ้นโอ้โห ice wall มันมีอีกช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองยังไม่ค่อยคลี่คลายเลยนะครับกับโรคระบาดก็อยู่บ้านกันนะอย่าเพิ่งออกไปไหนแต่ตอนนี้ก็ต้องหนีก่อนแล้วเพราะว่ามันขี่รถบิ๊กฟุตมาผมไม่รู้ว่ามันมาแค่กี่ตัวแล้วมันจะชาร์จผมนะครับตอนนี้ก็ต้องถอยก่อนรู้สึกว่ามันจะยิงไล่ตามตูดผมนะครับ ผมไม่ใช่กลัวนะแต่ว่า กลัวไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวนะครับผมไม่ชอบโดนลุมอ่ะ คือถ้ามาหลายตัวแต่เข้าทีละตัวก็ได้อยู่นะเข้าทีละตัวก็ หลบทันถ้าเข้าทีละตัวก็ได้อยู่นะครับแต่ถ้าแบบขี่รถมาแล้วกระโดดลงมา 2-3 ตัวอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่รอดนะครับ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนยิงแล้วทุกคนผมโดนยิงแล้ว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนฮะ ถ้าแบบลงรถมาแล้วลงมา3 2 2 3 ตัว4 ตัวอะไรอย่างเงี้ยใครจะไปไหววะครับต่อให้เอาไอวอลกันตัวยังไงก็เละก็เทะนะครับ <laughs> ขอถอยก่อนขอตั้งหลักก่อน โอ้ยเดี๋ยวไปหาคนทางแถบพีกก็ได้ โอ้โหนึกว่าแถบพีกจะมีไอ้ห่ายิงกันตรงนี้ตายหมดเลยนะครับสรุปเหลือ3 คนเฉย โอ้เวรกรรมนึกว่าจะเจอคนเมื่อกี้เนี้ย ไม่เจอเลย มันมาบวกกันเนี่ยมันลอยมันยิงกันข้างล่าง ใช่เปล่าใช่เปล่าทุกคนอย่าลืมนะครับว่าผมโดนลัดไป2 ตัวที่จริงตอนนี้ผมต้องได้15 คิวแล้วนะครับ คนยิงกันโนเนียเลยเฮ้ย ยิงกันโนเนียเลยเฮ้ย เฮ้ยยิงกันโนเนียเลยเฮ้ยโอ้ยเหลือ2 คน มันเหลืออีก2 คนแล้วนะครับ ผมขึ้นมาอย่างนี้ไม่น่าจะรู้นะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเห็นผม ไอ้บอไอ้บอไอ้บอ เอะ นี่ไงก๊อตจิ ก๊อตจิอุ้ยไม่โดนก๊อตจิ ก๊อตจิกำลังถือไอวอลเหรอเมื่อกี้เห็นกำไอวอลอยู่แล้วไอ้นี่ไอวอลยังไวแต่ไม่น่าจะรอดว่ะยังไงก็เสร็จแล้วล่ะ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 เรียบร้อย17 kill นะครับก็โดนลัดไป2เป็นยังไงครับทุกคนคลิปนี้ยิงฟรีอีสปอร์ตโคตรๆเลยนะครับคือแทบไม่โดนยิงเลยนะครับนี่แหละยิงฟรีที่แท้ถูกหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กด Subscribe กดติดตามนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย